ใจจริงๆเลยว่ามึงจะเหี้ยได้ถึงไหน คือคลิปที่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคือระยำมากอ่ะ
มึงระยำนะมึงคนเดียวเว้ย
อ๋อมึงโคตรระยำเลยนะ
พูดนิดพูดหน่อยพูดแทรกไม่ได้
ไอ้เหี้ยแทนที่จะไม่เป็นไรต้าก็พรุ่งนี้ไอ้ดาวไปเอาใหม่ได้ไม่มีเลยไอ้สัตว์มันไม่มีเลย
แล้วมึงไม่คิดหรอว่ากูแล้วมึง แล้วมึงไม่คิดว่ากูไม่พูดเหรอ
กูคิดอยู่นะแต่กูคิดน้อย
มึงพูดแต่ข้อเสีย
ใช่กูคิดน้อยแต่กูไม่ได้คิดที่เหมือนมึงไงนะจริงๆอ่ะเออ
มึงพูดแต่ข้อเสียของกูไง ไม่กูชมมึงตลอดไม่งั้นเนี่ยกูจะนี่ทำไมฟังกูมึงเงียบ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 ตา
ไม่นัดไม่กูคิดน้อยมึงคิดเยอะอ่ะมันคือประเด็นของมันมึงฟังกูก่อน เอาเอาเอากูเงียบก็ได้เอากูเงียบก็ได้
มึงเงียบมึงพูดมาเยอะแล้ว กูอะพูดเหมือนกันไว้ต้ากูไม่ได้พูดด่ามึงอย่างเดียว เวลามึงพลาดอะไรกูก็พูด แต่อย่างที่รู้ด้วยมึงก็ต้องไปช็อตเหี้ยๆโง่ๆมั่งเว้ย
มึงก็มีทำไมกูไม่ด่ามึงรู้ไหม
เออ มึงก็มี
เพราะกูบอกแล้วว่าทำไมเอาใหม่ได้แต่มึงก็มาด่ากูตอนที่กูทำพลาดแล้วมึงแค่เดี๋ยวว่าไม่เป็นไรต้าโอ้มึงก็อดแล้วนะเดี๋ยวตามใหม่เอาไงสู้ๆนะ
ก็มันหลายรอบแล้วต้ามึง
ไม่มีโอ้ไม่มีเลยแต่รอบคุยอะไรมึงไม่เคยพูดแบบนี้กูเลยซ้ำไอ้สัตว์
มันก็มันหลายรอบแล้วว่า มันหลายรอบแล้วว่าต้าที่มึงพลาดนะ
ไม่เคยพูดกูสักคำเลยเฮียสักคำก็ไม่มีไม่เคยพูดเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ฟังอีกแล้วไม่ฟังกูอีกไม่ฟังกูอีกแล้ว
ตั้งแต่เล่นเกมตั้งแต่ปห้าปหกมหนึ่งเลยไอ้เฮียแล้วเล่นมาห้าหกปีเลยไอ้สัตว์ไม่เคยกูไม่เคยได้ยินคำพูดแบบให้กำลังใจกูกับมึงสักคำ ไม่แต่ด่าด่าด่า
มึงพูดเกินนะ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 
ไม่เกินไอ้สัตว์มันไม่ได้ขาดด้วยซ้ำ
มึงเกิน
มันไม่ได้ขาด
มึงเกินต้ามึงเกินมึงพูดเกินเว้ย
มัน มัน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 ไม่ได้ขาดนะ มันไม่ได้เกินด้วย
เปิดไงวะประตู
คือมันไม่ไปยาวไปไกลถ้ามันขาดเกินมันคือยาวไปไกลนี่มันน้อยนิดนิดเดียว
กูเขาเคยพูดให้กำลังใจมึงมึงไม่คิดมั้งเหรอเวลากูพูดอะ
ไม่เคยได้ยินเลยไอ้เหี้ยช่วงนี้กูไม่เคยได้ยินเลยจากปากมึงอะ
โอ้โหสมองหมาไอ้เหี้ยสมองหมาเนี่ยละ
เอาไอ้เหี้ยนี่มาด่ากูเห็นไหมท่านผู้ชม โอ้
เนี่ยสมองหมาไงไอ้เหี้ยแหลงมาหมาอย่างนี้ไม่ได้กูเคยพูดให้กำลังใจ
ไอ้เหี้ย ไม่เคยเลย
ใครจะพูดร้ายเหี้ยกับเพื่อนตลอดไอ้เวน
มึงไงนะแต่ไม่รับหลังก็บอกไอ้นี่นู่นนะนู่นนะไอ้เหี้ยโคตรบาดเลยนะจริงๆอะ
อคติมึงอะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเออมึงเล่นเกมเครียดเออก็แค่นั้น
มัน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 ไม่ใช่ปัญหาสำหรับมึงแต่มันคือปัญหาสำหรับกูคือกูเป็นคนโดนไม่ใช่มึงโอเคนะ
ใช่มึงคนโดนแล้วกูขอโทษไหมทุกรอบ
ใช่ มึงเข้าใจตรงกันได้นะ
เออแล้วกูขอโทษไหม
ไม่นะ ไม่เลยนะจริงๆอ่ะเออ
แต่กูพูดกูไม่ได้พูดด่าแรงอย่างเช่นเล่นพ่อเล่นบงเล่นพ่อเล่นแม่นะ
นี่คือมึงเริ่มก่อนนะ จริงๆอ่ะ
แต่มึงเล่นพ่อเล่นแม่กูก่อนนะ
ไม่มึงก่อนไหมอ่ะ
มึงเล่นพ่อเล่นแม่กูก่อนพ่อกับแม่
แล้วกูไม่รู้พ่อกูบอกแม่อย่างเดียวกูถูกไหมมึงเอาพ่อมาเกี่ยวทำไมนะจริงๆอ่ะเออนี่ประเด็นมันโกหกมันอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้นี่กูพูดความจริงอ่ะเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
โอเค โกหกอะไรวะ กูพูดเวอร์
เออมึงเวอร์เกินไปอ่ะนะจริงๆอ่ะเออมึงเวอร์อ่ะ
แล้วมึงเล่นอ่ะเอากูพูดอย่างนี้ก็ได้อ่ะมึงเล่นแม่กูทำไมแล้วมึงเล่นแม่แล้วมึงแล้วมึงเล่นแม่ทำไมแล้วมึงเล่นแม่กูทำไม
คือมึงเวอร์เกินไปแล้วมึงเปลี่ยนประเด็นทำไมกูไม่เข้าใจมึงจริงๆเออมึงเล่นพ่อกูก่อนทำไมอ่ะ
ที่กูด่ามึงก็ไม่ใช่อะไรมั้ง ที่กูที่กูด่ามึงก็ไม่ใช่อะไรไหมคือมึงเล่นแม่กูเวลาพลาดหรืออะไรมักจะมาบ่นพ่อกับแม่ใส่กูคนเนี้ยอย่างเช่นมึงจู่ๆกู
ไอ้เหี้ยมึงเล่นพ่อเอ้ยมึงเล่นแม่กูก่อนนะเอ้ย เออมึงเล่นแม่กูก่อน ไม่กูกูไม่ได้ประเด็นคือไม่ใช่พ่อคือมึงด่าพ่อแม่กูบอกก่อนเลยเหรอแม่มึงแล้วกูด่าตามคุณมึง
กูว่าหรืออะไรมึงนิดนึงปุ๊บมึงแล้วมึงก็ sensitive ไปไกลอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรไอ้สัตว์ระยำมากเลยคนวันนี้นะครับโอ้โหมันกูปวดหัวมากเลยนะ
มึงก็ sensitive ไปไกลไงตะ ระยำหมาหมาไอ้เหี้ย
นี่อยู่หน้าได้ตอบกูเห็นเลยเนี่ย เอาครับ
มันไม่ใช่ไว้ต้าไอ้
เปิดเดี๋ยวเปิดรูปเดี๋ยวผมเปิดรูปให้มันให้ดูนะ
อ้าวเหี้ยสู้ไม่ได้อาจารย์กูด้วยวะ
เอาง่ายๆคือตอน เอาง่ายคือตอนป หกมันแย่งขนมกูเออมันก็ตอนเดี๋ยว
มึงไม่ฟังกูเลยอะต้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยขนาดกูพูดอย่างนี้มึงไม่ฟังกูเลย
ไม่นั่นคือนิสัยนี้มึงยังอยู่ตั้งแต่ปห้าปปสี่แล้วอะ
มึงไม่ฟังกูเลยต้า ไม่นิสัยมึงก็เหมือนกันนิสัยไม่ฟังใครมึงเป็นพวกอย่างนี้อยู่แล้วเวลาจะพูดที่อะไรมึงก็บอกว่าหาว่าไปมึงเกี่ยวกัน
มึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูไม่ฟังใครแต่มึงจะยังขัดแย้งนะจริงๆอ่ะประเด็นของมันอยู่ตรงนั้น
ไม่ต้องมาเสือก อ้าวไอ้เหี้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้ดิต้า
มันได้มันได้เสมอ
พูดอย่างนี้ยึดแม่เอาผิดกูดิ
มึงมึงคิดเลยว่ามันได้เสมอมึงคิดยังไงนะ
เอาเหี้ยไหนวะไอ้สัส ไงไงไงไอ้เหี้ย
ชื่อมันเขียนไงวะ
พูดฮะ
เอานี่กูเจอเฟซมึงละเออคือประเด็นนะมัน
เหี้ยอะไร
นะมันก็รู้อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ได้ดิต้าคนเรามันก็รู้
มันได้นะมันได้มันคนละมัน
จุดผิดจุดพลาดมั่งดี
ใช่คนมันมีจุดผิดพลาดนะแต่มันไม่ควรด่าถูกไหม
กูด่าแต่กูไม่ได้ด่าแรงเออหรืออะไรงี้มึงงอนอ่ะไอ้ตามึงขี้งอน
ไม่แต่มึงด่าทำให้กูน้อยใจเอาง่ายๆอ่ะก็กูก็มึงรู้ไหมกูน้อยใจอยู่ นัดมึงรู้ไหม
อ๋อมึงน้อยใจอยู่ตอนนี้
เออกูก็ขี้น้อยใจสัตว์แล้วมึงรู้ไหม
อ๋อ โอ้พี่ตาขี้น้อยใจ
ไอ้เหี้ยแม่งคือนี่ครับท่านผู้ชมมันก็พูดแต่แบบนี้
มึงก็แค่มึงก็แค่บอกว่าเออนัดมึงด่ากูมึงน้อยใจกูน้อยใจแค่นี้ไอ้เหี้ยแค่นั้น
ไม่มึงคือมึงก็รู้อยู่ในใจอยู่แล้วว่าตอนปหกกูเป็นยังไง แล้วตอนมหกกูเป็นยังไงมึงคิดดูดิหกหกปีห้าหกปีแล้วเนี่ยไอ้สัตว์นัด
ไอ้เหี้ยแต่กูไม่รู้ว่ามึงจะน้อยใจหนักขนาดนี้ไม่รู้ว่ามึงจะ sensitive หนักขนาดนี้นะ
นี่ก็เอาแต่ด่าด่าแต่ที่จะให้กำลังใจกูนะเออต้านะเออก็ไม่เป็นไรเว้ยมึงเก่งแล้วตาต่อไปเอาใหม่ได้ไม่มีไม่ดีสักคำไอ้เหี้ยมึงจะบ่นมาทำรูปอะไรตรงนี้
น้อยใจตามึงก็ต้องหัดเข้มแข็ง กูให้ไอ้เหี้ย กูก็ให้กูให้ครับกูก็ให้
ให้อะไรมึงไม่เคยให้กูด้วยซ้ำไอ้สัตว์ขนาดตังค์สิบบาทมึงจะรักกูไปเลยมึงไม่เคยคุยด้วยซ้ำไอ้เหี้ยตอนปหกไอ้ล่ะ
กูให้ เอาใหม่ต้าพูดใหม่ก็ได้ต้า ที่มึงปาลูกอมกูทิ้งไงไอ้สัตว์นะกูขอให้มึงแกะมึงแกะไม่ได้ปาลูกอมกูทิ้งมันใช่
ลูกอมมันนะมันขึ้นมดไปแล้วกูบอกนัดนะกูบอกนะนัดว่าลูกอมมึง
ไม่คืนไม่คืนไม่คืน
ไม่
ไม่คืนนะไม่คืน
ไม่นัดลม ลมคือมันมดขึ้นแล้วนะ
ไม่คืน เถียงเลยสัตว์ไม่คืนไม่คืนต้าเนี่ยดูดูดูฟังฟัง
เดี๋ยวกูทิ้งกูเอาไว้ใหม่กูซื้อให้ใหม่กูให้ตังค์มึงไปแล้วมึงไม่เอาคืนกูมึงไม่เอาไม่ได้
ฟัง ฟังครับฟังฟังฟังแล้วมึงเอาไอติมวัวที่มึงเอาไอติมวัวของซื้อเกมอ่ะ
ประเด็นมัน กูเอาเต็มไปกินด้วยขอนัดกินด้วยนะมึงไม่ให้กูกูก็แย่งจากมึง
แล้วกูเอาไหมกูได้เอาไหม กูได้เอาไหมกูได้เอาไหมมึงอยากเล่นเกมเหี้ยอะไรเอากูซื้อให้อ่ะจริงไหมจริงไหม จริงไหมสัตว์นะอย่าพูดเบ้อได้อย่าพูดเบ้อ
ไม่จริงนัดจริงๆมันไม่จริงเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยดิสเครดิตกูด้วยว่ะวันนี้
คือนี่ก็แล้วมึง ผ่านลูกอมมาได้ไงเรื่องลูกอมเรื่องไอติมมึงจบมาได้ไงมึงจบเรื่องเกมอีกแล้ว
ดิสเครดิตกูไอ้เหี้ยหน้า หน้านางขี่ไอ้เหี้ยมึง
จริง ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพูดไอ้เหี้ยใส่ความกูใส่ไฟกูเผ็ดเลยไอ้สัตว์
ไม่ใส่ความไม่สาดกูพูดความจริงทั้งนั้นคุณผู้ชมเขาก็รู้
มึงบอกกูมึงบอกว่ากูไม่เคยให้อะให้กำลังใจมึงเลยให้เลยเลยให้กำลังใจเลยเลยกูบอกโอเคเอาใหม่ต้าโอเคเอาใหม่ต้า
ไม่มีไม่มีไม่มีไอ้สัตว์ไม่มีเลยนะ
ไอ้เหี้ย
จริงๆมันไม่มีเลยอ่ะ
พอพอพอได้ ไอ้สัตว์ก็เริ่มเลือดขึ้นหัวแล้วไอ้เหี้ยกูเริ่มหัวอุ่นๆแล้วไอ้เหี้ยเถียงมึง
หัวอูตั้งแต่เกมแล้วไอ้สัตว์นะกูจริงๆหัวอูตั้งแต่เกมตั้งแต่มึงไม่ให้กำลังใจกูแล้วตั้งแต่มึงด่ากูแล้ว อูตั้งแต่ตอนนั้นแหละแล้วกูมาถึงเปิดคลิปด่าไม่ใช่ด่าเปิดคลิปแถลงอยู่แบบเนี้ย
ไงวะ กูแค่ด่าเล่นๆ จริงจังมึง
กูอยู่หน้าเดสก์ท็อปอยู่หน้า ที เอส สามเนี่ย
คือที่มึงเปิดคลิปมาคุยกับกูนี่คือมึงมาเคลียร์กูใช่ไหมเนี่ย
ใช่กูไม่ไปคลิปลงไอ้สัตว์ <laughs> มึงจะเอาลมสักหน่อยเฮีย ซึ่งคลิปนี้มันก็ไม่มีด่าบุปการีอยู่นะ
อารมณ์ อย่ามึง อย่ามึงเอาชื่อพ่อชื่อแม่ออกไปนะชื่อที่มึงประจานอ่ะคือแบบเซ็นเซอร์คำมาไว้
ไม่ไอ้สัตว์กูกู ไม่ไม่นัด
เซ็นเซอร์คำมาไว้
ไม่นัดกูกูยังไงอะกูกูสมมตินะกูเข้าเอาเข้าใน Camtasia นะกูก็ตัดท่อนที่มีชื่อแม่ออกใช่ไหมเกือบชื่อพ่อออก
มึงแค่ใส่มึงก็แค่ใส่แบบเสียงเซ็นเซอร์มันก็ได้ตื้อเอาไปเลยก็ได้
โอเคไม่เดี๋ยวกูจะตัดไม่กูจะตัดเลยตัดลบทิ้งเลยแล้วก็เอาไปโพสในเฟซแทนตัวนี้ลง YouTube โอเคไหม
น่าหีมากนะ
มันจะได้ดูดีไงนัดไอ้ยา
น่าหีมากเลยนะมึง
มามึงไปพูดกับกายอ่ะนะจริงๆอ่ะ มึงไปพูดกับฝูงชนที่พังงามึง
ไอ้กาย ไอ้กายที่มันลบกับกูเพราะมันไม่ฟังกูเหมือนมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันขายเพื่อนมึงคิดดูมึง ทำได้ไงวะ
เออไอ้เหี้ยเนี่ยกูจริงจริงไอ้เหี้ยมันขาย
มึงคิดว่าใจมันทำด้วยอะไรวะนะ
มันไม่มันขายเพื่อนนะด้ามันขายเพื่อนคิดดู
เออมันใจมันทำด้วยอะไรกูอยากรู้จริงๆนะ
มันขายชื่อพ่อแม่มันไม่กู
ใช่มึงไปมึงช่วยไปหาข้อมูลไปทีนะมันทำจิตใจมันทำด้วยอะไรเนี่ย กูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้สัตว์
ขนาดนั้นเลยเหรอด้า
เช่นกูไปถามมันนะเอานะกายชื่อชื่อพ่อนัทชื่ออะไร
นี่มึงเชื่อถือไปหนักขนาดนี้เลยเนี่ย
ไอ้สัตว์มันยังบอกไม่ถูกเลยมันยังไม่รู้เลยแล้วมันขายชื่อกูไปแล้วขายชื่อพ่อกูไปแล้วมันทำยังไงกูจ่องกูกูงงนี่ไอ้นัทจริงๆกับกายเนี่ยนะมึงงงไหม
ใช่ไงคิดดูขนาดมันอยู่ ขนาดมันอยู่กูตลอดเวลาคิดดูมันยังไม่รู้ชื่อพ่อชื่อแม่กูเลย
ไปมึงมึงงงไหม ไปมึงมึงงงไหม ไก่ไก่เนี่ย
ฮะ
ไปมึงมึงงงไหมไก่ไก่เนี่ย
ใช่กูงงงงมึงด้วยไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยวันนี้
เออกูก็งงเหมือนกันจริง
ฮะ
ๆฮะ
หลอนตั้งแต่มึงมาคุยกับกูในนี้แล้วเนี่ย
ไม่กูไม่คือประเด็นอยู่ที่เกม พับจี เลยเว้ย อืมกูก็เกม พับจี กูเริ่มหัวเริ่มอุ่นๆตั้งแต่เกม พับจี ไอ้
กูก็เริ่มหัว
ประเด็นคือหัวมึงไม่อุ่นเว้ยหัวมึงยังเย็นเฉียบแล้วมึงด่ากูแบบเลือดเย็นอ่ะจริงๆ
กูก็เริ่มหัวอุ่นกับมึง ขนาดนั้นเลยเหรอท่ากูเลือดเย็นขนาดนั้นเลย
ประมาณนั้นเลยนัดมึงไม่ให้กำลังใจกูเลยอ่ะ นี่มึงให้เกียรติเดสสามกูบ้างนะเดสสามกูมีคนเข้าอยู่ประมาณสามสิบล้านคนนะนะนะ
ใช่ ปัญญาอ่อนแล้วด้า
ไอ้เหี้ยมีสองคน
กูเพิ่งทำไม่
<laughs> ไม่รู้ฟักยูอยู่เลยดิเหี้ย
อ่ะ สรุปกูต้องขอโทษมึงจริงๆด้วยเฮียที่กูด่ามึงหนักๆ
เออดี
แต่ยังไงถ้ากูก็อยากให้มึงเล่นดีไว้ด้า
เล่นดีแล้วมึงด่ากูทำไมนัดประเด็นมาอีกแล้วมึงไม่น่าพูดมาเลย
มึงจำคำนี้ไหมผิดเป็นครูอ่ะถึงจะโดนด่ามาก่อนถึงต้องเป็นครูได้อ่ะโดนด่าก่อนถึงต้องเป็นครูอ่ะ
เอาแล้วถ้ากูไม่เป็นครูอะนะกูต้องโดนด่าไหม
กูแค่เปรียบเปยไอ้
มึงไม่ได้เปรียบเปยสัตว์มันเล่นเลยเลยเถิดแล้วอะจริงๆมันเริ่มเลยเถิดแต่ถ้ามึงเปรียบเปยไปเยอะมันจะเลยเถิดไปเว้ยนัดมึงฟังกูดิ
เหี้ย ใช่ได้เรื่องเลยเถิดเป็นเรื่องครูแล้วเนี่ย มึงบ้าไหมเนี่ยตา
กูไม่ได้บ้ากูสติดีตามต่อประการไม่ใช่เหมือนมึงไอ้สัตว์ด่ากูแบบเลือดเย็น
อะไรวะ
อะไรโอ้ตายแล้วกู
แป๊บนึงอะไร อืม โอเคอะไรของมึงเนี่ยตา
อ่ะเอามึงพูดกับกูอ่ะ
อืม คุยกับพี่กูเมื่อกี้พี่กูมาบอกให้เบาๆหน่อยแต่กูใส่ลมมากเกิน
อ๋อ อ๋อสายลม อะไรของมึงอ่ะนัด
ด่า
จริงๆกูไม่เข้าใจมึงจริงๆไง
อืม อะไรของมึงเนี่ยเป็นไรเนี่ยวันนี้มึงเป็นไรมึงจะเอาอะไรกับกู
มึงเป็นไรอ่ะนัดมึงจะเอาอะไรจากกูเหมือนกันอ่ะ
เนี่ยเป็นไรตั้งแต่คลิปแล้ว
กูไม่รู้เหมือนกันไอ้สัตว์กูไม่มีคลิปลงมั้งไอ้เหี้ยกูเหงามั้งไอ้เหี้ย
ไม่มีคลิปลง
ประมาณนั้น
ขนาดขนาดนั้นเลยเหรอ
เออประมาณนั้นแหละโอเค
บางครั้งมึงก็บ้านะตานะบอกไง
ไม่กูไม่เคยบ้านะ
แต่กูไม่เข้าใจทำไมมึงต้องเล่น แม่กูด้วยอ่ะทำไมมึงต้องเล่นแม่กูด้วย
ก็ประเด็นอยู่มึงเล่นแม่กูก่อนไงนะ
ทำไม ทำไมทำไมมึงต้องด่าทำไมกูเล่นพ่อเล่นแม่มึงยังไง
เล่นแล้วมึงเล่นแล้วนัดมึงเล่นแล้ว
เล่นไรกูเล่นไรตาเล่ามาดิ
มึงเล่นลิ้นไงเล่นกับแม่กูไง
เล่าให้กูฟังหน่อยดิ ยังไงวะ
ถ้าได้ไม่พอจะเอาน้องสาวกูด้วยเหี้ยน่าหีไหมล่ะ
เขาไม่เอาได้เรายังไม่คุยเรื่องนี้
ส่วนพี่กูก็ค่อยตามมาไอ้สัตว์ คือมึงน้องไม่ได้ค่อยพี่กูค่อยตามมาไปดิแต่มึง
ไม่กูพูดไปงั้นเนี่ยกูไม่เอาหรอก
บ่นทุกเกมเลยนะ
กูพูด
ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรมันก็บ่นบ่นบ่น
กูพูดไปงั้นแน่ กูพูดไปงั้นแน่กูไม่เอาหรอก
มึงมันมีปัญหาเรื่องครอบครัวกูนะ มึงมีปัญหาเรื่องน้องกับพี่กู
กูไม่ได้ว่า กูไม่ได้ว่าทีนี้มันจะเข้าใจว่ามึงเนี่ย
กูก็ไม่เข้าใจมึงจริงๆนะมึงต้องการอะไรสังคม
กูก็ไม่เข้า
มึงต้องการอะไรที่ครอบครัวครอบครัวกูเนี่ย
มึงต้องการ ไม่เอากูล้อเล่นได้กูไม่เอาหรอกไอ้สัตว์
มึงต้องการกูก็ได้สัตว์มึงต้องการครอบครัวกูก็ได้
อะไรวะ
ช่างมันเถอะไปอะ